โดนไหมน่ะโดนนะโดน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  โดนนะครับ ไปช่อน ทำไมเชือกหย่อนจังอะ โดนไหม โดนไหม เอ้าโดน โดนสิครับ โดนแล้วจะได้ตัวไหม อืม นึกว่าจะไม่โดน โอ้ติดแล้วครับ เดี๋ยวคุณอนุญาตไปเอาปลากันครับ เชือกติดละ โอ้เนาะ ไม่ง่ายหน่อยก็ไม่มา ลงปลากันครับ ติดแน่นเลย กลัวมันขาดครับ ไว้เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูครับ ครับคุณผู้ชม ขึ้นมาแล้วครับ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณสัก หกเจ็ดขีดได้ครับไม่ถึงกิโล นี่ครับ หกถึงเจ็ดขีด สวยเลยครับไซส์สวยเลย เกือบหลุดไปแล้วครับนี่มันไม่ทะลุครับแต่มันแข็งอยู่ โชคดีที่โดนตรงจุดเหนียวจุดแข็งของมัน ลูกดอกอย่างเดียวถ้าไม่ลงไปเอานี่มีสิทธิ์หลุดไปนะครับเนี่ย แต่โชคดีที่ลูกดอกมันไอไป ไปขัดกับกิ่งไม้ไว้ ครับ เริ่มแรกมาแล้วครับ เก็บปลาก่อนครับ ประมาณของเรา ก็สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับคุณชนบทครับพามาออกมายิงปลาเหมือนเดิม ไม้ก็นะครับเป็นเครื่องสูบน้ำของ คนแถวบ้านหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ปืนยังไว้ที่นู่นเลยยิงอยู่ตรงนั้น ยิงไปทางฟากโน้น นะ แต่ผมเจออยู่ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวอยู่ครับปลาช่อนน่าจะเท่าๆกันนี่แหละ เดี๋ยวตามลุ้นดูครับจะได้ยิงไหมตัวนั้น เก็บเก็บปลากันครับ มันมามาครับเต็มแรก ปลานิลครับลอยไกลเลยลึกเลย อยู่ทั้งไกลทั้งลึกครับ มันลึกเกินครับไม่โดนหรอกแบบเนี้ย นานๆเจอทีครับปลานิล ยิงก็ไม่มีปลาให้ยิงสักที ขึ้นจนเหนื่อยแล้วขึ้นต้นไม้ ไม่โดนครับ อ๋อติดเลย ลูกดอกติดเลย ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยิงไปอีกตัวหนึ่งแล้วครับปลาช่อนครับ น่าจะไซส์ป๊อกครับ เห็นมันโผล่มาอยู่ใต้ห้างพอดีนะครับ วิ่งอยู่นั่น นะครับ พันไม้ครับมันจะขึ้นได้หรือเปล่านะ หลุดมาแล้วหลุดมาทั้งกิ่งไม้เลย ต้นน้ำเลย ไม่ทันได้เปิดกล้องครับเปิดกล้องไม่ทัน มองกลับมาแล้วเห็นตัวมันละ ตัวสวยอยู่ครับนี่ ไม่ใช่ไซป๊อกนะ ไซสวยๆอยู่ ก็ใหญ่กว่าไซป๊อกอยู่ อืม นี่ครับ แค่นี้ก็ติดมาเนาะกิ่งไม้นี่ อยู่ตรงนี้กันไม่ต้องลงไปหรอก นี่ครับเข้ากลางคอเลย นี่อยู่ใต้ห้างเลยครับ ห้างต้นสะเดาครับนี่ ต้นห้างต้นสะเดาของเรา ที่เคยยิงลงคลิปก่อนๆ ครับก็ใส่สวยอยู่ครับ โอเคมาแล้วอีกอีกหนึ่งแต้มแต้มที่สองครับ ถ้ายิงก็คิดว่าตัวน่าจะสวยอยู่ พอยิงโดนก็เออสวยก็มันก็สวยจริงๆอ่ะตัวก็สวยจริงๆเนี่ย มาแล้วอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งแล้ว หนึ่งแต้มสวยๆ โอเคเนาะ เข้ากลางเลย แม่นมาก โอเคตามต่อครับ เวลาพยายามพอมีเหลือ แดดก็ไม่มีครับวันนี้ มืดเลยอะมาช่วงเช้านี่มีแดดอยู่แต่พอ ขึ้นต้นโน้นใหญ่ต้นนี้มาที แดดเริ่มหายครับก็เลยมานั่งต้นสะเดา ต้นที่เราเคยยิงปลาช่อนได้เยอะครับได้สี่สามได้สามสี่ตัว ก็ มายิงแต้ม ตัวนึงแล้วยิงปลานิล เมื่อกี้ก็โน่นครับ มันไกลเกินครับน่าจะระยะประมาณสัก ยี่สิบกว่าเมตรได้ ยิงไม่โดนครับมันไกลเกินปลานิล โอเคแต้มสองเราก็มาแล้วแต้มสองของวัน ตามต่อครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อน ออกซ้ายอีกแล้ว อะไรวะ นานๆได้ยิงทียิงไม่โดนอีก เอาลงไปชีวิต ลูกดอกขึ้นได้ไหมล่ะเนี่ย ติดแน่นเลยมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับปลาช่อนตัวเมื่อกี้ก็ตัวเท่ากับตัวที่ยิงได้ไป ก่อนหน้านี้แล้วครับ น่าจะใหญ่กว่านิดนึง แต่ก็ไม่โดนครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ
เออเอาเอา
มาสรุปผลงานกันครับได้สองแต้มครับ
เอาสะดวกเอาสะดวกเด้อเอาหั่นไปทาง
สองแต้มก็แต้มสวยๆอยู่ครับ
ครับบักโ
ขออภัยมือสั่นนะครับเอาใช้โทรศัพท์ถ่าย ครับหาสิ่งมาเทียบดู ใช้ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดขีดได้อยู่ครับปลาช่อนใหญ่ตัวนี้ ไม่ถึงโลครับ
ผมยาว
รวมกับไอ้เจ้าตัวเล็กๆนี่ก็น่าจะประมาณกิโลหนึ่งพอดี
ๆกะปิ
ไหวครับมันแดดไม่มี
เรียนเร็ว
แดดมันไม่มีครับมืด เลยกลับครับพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บแดดออกเปรี้ยงเลย แต่ไม่เป็นไรเนาะมันค่ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะย้ายไหมครับถ้ามีโอกาสได้ออกไป แล้วก็ฝาก
อ่ะ
ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอตัวลาไปก่อน
หน้าพร้อมตา
แล้วติดตามดูว่าวันพรุ่งนี้ผมจะพาออกไปหมายไหน
เพียงไม้
จะได้ยิงปลาไหมจะมีปลาอะไรให้ยิงบ้าง ก็ฝากกดติดตามรับชมให้ผมด้วยนะครับ
ไม้กำลังใจ
คนชนบทครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
มือนี้ก็